สวัสดีครับ สวัสดี หลังเลิกงานคือเก่าครับ พี่น้อง สิมาเอามิ่ม นี่พี่น้อง จะพาเบิ่งฮังมันก่อน ปีนขึ้นมาครับ บ่สูงปานใดครับ จะอยู่ในอุ้ม นั่นๆ เห็นบ่พี่น้อง จะเบิ่งใกล้ๆ อยู่ในอุ้มพี่น้อง เห็นบ่ ปู้น เห็นฮังบ่พี่น้อง เบิ่ง ซูมเบิ่งใกล้ๆ ปู้น ฮังใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ปู้น อยู่ในอุ้ม กำลังพอดีครับ พอกิน กำลังพอดีกินครับ เดี๋ยวจะพ่นยาแล้วก็ตัดเลยครับ นี่ ปกติเดือน 7 มันก็เดือน 8 ก็จะทิ้งฮังแล้ว แต่ตอนนี้มันแล้งครับ ผลพวงจากแล้ง เห็นบ่พี่น้อง ฮังกำลังพอดีกิน ส่ำถาดนี่แหละพี่น้อง ใหญ่อยู่เด้ หมานคือเก่าครับ นี่ เดี๋ยวจะเอาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะตัดแล้ว อยู่ในอุ้มพี่น้อง เอายากจักหน่อย ย่านฮังมันแตกครับ ต้องหนีบเปิดทางก่อนพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง น้ำแตกแล้วพี่น้อง พอดีไม้ไปส้นฮังมันแตก เอายากครับ บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด ฮัง โอ้ น้ำแตกเลยพี่น้อง เสียดาย เสียดาย เสียน้ำไปครึ่งหนึ่ง โอ้ย เห็นไหมพี่น้อง โทรศัพท์เคลียร์แม่มหน่อย โทรศัพท์เคลียร์เลยครับ เห็นไหมพี่น้อง หวานเจี๊ยบคือเก่าครับ ไอ้ตรงนี้บิ่นนิดนึงครับ โดน ตอนเอาลงโดนไม้ทั่งครับ นี่ หวานเจี๊ยบ